มือต้อนรับโชว์เพลงฉ่อย
เอิงเอิงเอย สวัสดีอวสีสวัสดีถ้าไม่สวัสดีจะดียังไง สำหรับวันนี้เรามีนัดจะมาเล่าเรื่องสัตว์และที่พูดได้งั้นฉันเล่าก่อนก็แล้วกันคือวันนั้นฝนตกฟ้าร้องไอ้ชายเลยคว้าตะของขึ้นก็สะพายฝนตกแพรมแพรมพำพำฟ้าร้องแพรมแพรม
เฮ้ยพึมพำ
ฟ้าร้องพึมพำมาจิตแจ่มใส หากบหาเขียดสักครึ่งตากล้อง รับรองว่าก็ต้องได้ฉันเลยดำน้ำจิ้มจิ้ม
จำจำน้ำอะไรดังจิ๋มจิ๋ม
กบมันคงได้ยินนะเสียงฉันมันร้องบอกพวกมันนะทันใด มันบอกว่าหลบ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 บรรดาฝูงกบมันหลบกันใหญ่ ไอ้เขียดมันคงได้ยินเหมือนกันมันร้องบอกพวกมันเหมือนกับนัดไว้เสียงเขียดบอกแอบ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 บรรดาเขียดนั้นไม่รู้ไปแอบกันแถบไหนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กบเขียดนั้นมันก็พูดได้ไอ้ที่แน่ๆนะพี่น้องนกขุนทองมันก็พูดได้มีนกขุนทองแสนรู้คุณนายเงินกู้แกเลี้ยงไว้แต่คุณนายเนี่ยนิสัยแย่ เพราะว่าแกไม่ค่อยเอาใคร คนแถวบ้านรอบๆก็ไม่ค่อยชอบหน้าคุณนายเด็กเล่นเสียงดังแกก็ออกมาด่า เด็กไม่ชอบหน้าคุณนายมีอยู่วันหนึ่งคุณนายไม่อยู่บ้านพวกเด็กมันนะก็ย่องเข้าไป แต่ไอ้เจ้านกขุนทองนี่สิ มันพูดเก่งดีว่าใช้ได้ไอ้ เด็กมันก็เลยไปสอนนกขุนทองให้นกท่องคำว่าใหม่ๆแต่ว่าสอนคำที่ไม่ดีสอนว่า
อีคนในต้องตาย
นกมันละก็พูดได้พอเจอหน้าคุณนายทุกทีนกก็บอก
ว่าอีคนในต้องตาย
คุณนายเริ่มใจไม่ดีเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ได้ก็ยังไง ก็เลยไปที่วัดไปถามหลวงตา ไปปรึกษาจะเอายังไงหลวงตาแกก็ช่วยจัด ให้นกวัดไปขังรวมไว้ เพราะนกวัดมันทำโมธรรมะ มันอาจจะช่วยกันได้ คุณนายเลยเอานกวัดกลับบ้านไปขังรวมกันกับนกตัวเก่าไว้ แต่พอตอนเช้าคุณนายผ่านมานกเก่าพูดว่า
คนในต่างตาย
นกวัดบอกว่าสาธุคุณนายร้องอุ้ยตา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 ยถ้านกพูดได้อย่างนี้ของฉันก็มีแกจะฟังไหม
ฟัง
ไม่ต้องร้องก็ได้ นกขุนทองที่ฉันจะเล่ามันหลายยิ่งกว่าเจ้านกตัวไหน ไอ้ทองพูดเก่งแต่มึงบ้ากาม ไม่รู้มันทำได้ก็ยังไง ข้างบ้านเขาเลี้ยงเป็ดไอ้ทองก็ไปได้ผ้าป้าป้าป้าก็ตัวไปเป็ดไข่ออกมาลูกน้อยน้อยลูกเล็กลูกน้อยขายก็ไม่ได้ เจ้าของเป็ดเขาก็เลยมาขอร้องบอกดูแลไอ้ทองแกหน่อยได้ไหมเจ้าของไอ้ทองก็เรียกไอ้ทองมาด่าถ้ามึงทำอีกครั้งนะที่ระวังตัวจะจับมึงโกนหัวขังกรงไว้ ไอ้ทองเลยหน่อยไปหลายวันอยู่มาไม่นานแล้วมันก็ทำใหม่เจอเป็ดมันก็ไป ไล่ ตัวไปเป็ดไข่ออกมาลูกน้อยน้อยลูกเล็กลูกน้อยขายก็ไม่ได้เพราะเป็นไข่นกขุนทองที่ตาเจ้าของแล้วแกก็มาด่าให้เจ้าของไอ้ทองเลยจับไอ้ทองก้นหัว และนำตัวขังกรงไว้ ต่อมาเจ้าของบ้านก็จัดงานขึ้นบ้านใหม่ไอ้ทองเลยเชิญแขกที่มางานเอ้ยกรงของมันอยู่ที่หัวบันได แอะ ผู้หญิงมาเชิญนั่งซ้าย
ผู้ชายมาเชิญนั่งขวา
พอดีสายตาของไอ้ทองมันมองเห็นคนหัวล้านขึ้นก็บันไดมันบอกไอ้พวกปากเป็ดมาเข้ากรงจะว่าพิธีกรว่าเกรงใจ เอชา เอชา ชาชาชา
หน่อย
หน่อยแน่ เอย